แมวไว้หน้ารถได้เปล่า
ไม่ได้แล้วก็ไม่มีที่แล้ว
ไม่มีแล้ว
เอาไว้ตรงที่วางขาก็ได้ ขาข้าว
โอ้ย เอาถาดดำมา ดีๆ
หนังสือเอาไปด้วยอันเดียวน่ะใส่ไปด้วยหนังสือโยนข้างๆอ่ะดีดี ไอ้เขียวๆด้วยโยนข้างๆอ่ะข้างๆตรงไหนก็ได้นะมันมีช่องตั้งเยอะตั้งแยะนู่นหน้ารถตรงนั้นก็ได้ข้างๆน่ะ หิ้งพระด้วยนะ
นี่ไพ่เหรอ
ไม่เอาไป